สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เรามาชมเจ้าขนเงินกันต่อ หลังจากห่างหายไป 2-3 วัน ไปบุรีรัมย์มาครับ โอ้ กระบะสนิมแล้วอะ จอดนานเกิน <laughs> นี้ก็เสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่บูชดั้ม คลัตช์ก็ยกเสร็จเรียบร้อย ไม่รู้ว่าลื่นหรือยังไงนะครับ ลองยังไม่ได้ตอนนี้ แต่เหมือนช่างเป้ลองแล้วหรือเปล่า น่าจะไม่ลื่นนะ น่าจะเป็นคลัตช์อะไรไม่รู้นะครับ ต้องถามพี่อัน ว่าผมก็ไม่ได้ คือไม่ได้อันนี้เนาะ ไม่ได้ถามแก ให้บอกว่าให้พี่เลือกใส่เลย เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลัตช์ตัวไหนมันดีตัวไหนไม่ดี พี่เลือกเอาเลย คือให้แกเลือกให้ครับ เพราะว่าเราไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ นี่ก็เป็นโช้ค น่าจะเบอร์ 2 นะครับ ช่างเลือกว่าเหลือประมาณเท่านี้นะครับ ก็เหลือเยอะอยู่นะ บูชก็เปลี่ยนหมดเรียบร้อย หกตัวครับ หนึ่ง สอง ฝั่งนู้นสี่ ข้างหน้าสองครับ จะเป็นบูช เปลี่ยนบูช เปลี่ยนสลักนะครับ ให้มันอัดจาระบีได้ทุกตัว แล้วก็ให้มันแน่นหมดอะ เพราะว่ามันไม่แน่น เราอัดไปมันก็เหมือนเดิมครับ มันก็ดัง ตัวนี้น่าจะเป็นโช้คทั่วไปนะครับ น่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,900 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ต้องถาม เดี๋ยวรอดูบิลจะเท่าไหร่ น่าจะมีหมื่นอยู่มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ คลัตช์ ใส่คลัตช์อะไรพี่
เป็นผ้าผสม
ผสมธรรมดาทองแดงนะ
เพราะนั้นเดี๋ยวมันกินจานไฟวิน เพราะเราวิ่งดิน เราไม่ได้ทำเหมือนพวกรถล่องเนาะ
มันเริ่มแล้ว มันเลิกลื่นยัง
เลิกแล้ว ไปลองเมื่อกี้ไง เห็นซีลนั้นระเบิดปุ๊บ ซีลพวงมาลัย
มันจะอยู่ไหมนี่
เดี๋ยวไปหาซื้อตัวนี้อีกที
ซีลพวงมาลัยระเบิดเมื่อกี้ น่าจะเปลี่ยนปุ๊บ เอาไปลองปุ๊บ แล้วรอบมันสูงหรือเปล่า มันก็ระเบิด แต่ช่างแถวบุรีรัมย์เขาว่าเปลี่ยนไม่อยู่ครับ แต่ช่างเลิศบอกว่าเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าต้องหาซีลให้มันแบบ คือซีลที่มันเป็นซีลแบบซีลของมันเลยอะ จะอยู่นะ เนี่ย ซีลตัวเนี้ย เขาว่าช่างแถวบุรีรัมย์เขาว่าข้างในมันไปหมดแล้วนะครับ แล้วมันก็ดันออก แต่ช่างเลือบอกว่าเคยเปลี่ยนแล้วตัวนี้รั่วแบบนี้แหละ เปลี่ยนแล้วอยู่ครับ อยู่ เปลี่ยนปียังไม่แตกยังไม่อะไร เนี่ยซีลตัวเนี้ย ก็น่าจะอยู่นะ ผมว่าอยู่แล้ว ฝั่งนี้ก็โช้คครับ เหลือเท่านี้นี่ น่าจะพออยู่นะ เวลามันกระโดดอะพออยู่มั้ง ต้องรอดูว่ามันจะนิ่มไหม ถ้าตัวเนี้ยบี้อะแสดงว่าโช้คไม่พอ ต้องตัดลง ต้องทำแป้นออกมาตรงนี้ครับ ทำแป้นตรงนี้ มันก็จะได้อีก บูชสลัก เปลี่ยนหมดเลยครับ เพราะว่ารถผม ผมต้องเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่าเจ้ามาขาวเหมือนกัน มัน เวลาเราวิ่งมันดัง แล้วเวลาเราอัดจาระบีมันก็ไม่หาย นี่เดี๋ยวให้จะเชื่อมตรงนี้ให้ด้วยครับ เชื่อม แตก ตัวนี้เหมือนแกเชื่อมแต่แกเจีย เชื่อมอยู่ครับ นึกว่าไม่ได้เชื่อม เดี๋ยวต้องเชื่อมตัวนี้สองข้างเลย ฝั่งนี้น่าจะไม่อยู่หรอก เริ่มแตกแล้วครับ แล้วก็ฝาท้าย ฝาท้ายก็แปะเหล็กเลยครับ เห็นไหม มันแตกครับ เดี๋ยวพี่หันน่าจะไปหาซื้อซีลครับ บังฝุ่นแกได้จัดส่งให้ไหม ยังไม่ได้ใส่น็อต เดี๋ยวให้แกใส่น็อต เหมือนน็อตฝั่งนู้นมันหลุดไง แต่ว่าฝั่งนี้ยังอยู่ รถช่างเขียวสายแตก ใส่บังฝุ่น อยากลองขับอะว่ามันจะนิ่มกว่าเดิมไหม ใส่โช้คไปแล้ว น่าจะสุดยอดเลยนะ มีโช้ค มีกันสะบัด แล้วก็ โอ้โห เปลี่ยนบูชใหม่ อยากลองแล้วนี่ <laughs> คลัตช์ด้วย โอ้โห น่าจะคุ้มนะครับ รอบนี้น่าจะคุ้มกับค่าการเปลี่ยนอะไหล่ที่เราเสียตังค์ไป น่าจะคุ้มเลยแหละ น่าจะขับสบายขึ้นมาเยอะครับ ไม่ต้องห่วงแล้ว ทีนี้เรื่องคลัตช์ก็ไม่ลื่นแล้ว ทีนี้ห่วงแต่เฟืองท้ายครับ ดอกจอก ห่วงเฟืองท้ายกับดอกจอกเอา ฟรีปั๊มยังดีอยู่ ไม่ต้องเปลี่ยน ใจจริงผมอยากไล่เก็บสายที่ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเหมือนเราใช้ไปนานๆปุ๊บแล้วน้ำมันเข้าใช่ไหมเนี่ย ตามคัสซีอ่ะ สายที่ไม่ได้ใช้มันจะเยอะครับ นี่เห็นไหม ถ้าไล่เก็บปุ๊บ มันจะดีมากเลยครับ นานๆไปแล้วเราใช้ บางทีสายบางสายเขาไม่ได้ตัดระบบออกอะ ขี้เกลือขึ้นปุ๊บมันมีปัญหาแล้วไฟมันจะโชว์ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นคันไหนเก็บสายสักที เห็นแต่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ รอบนี้ก็จะมีเปลี่ยนบูทสลัก แหนบ หน้า หก ใส่โช้ค แล้วก็ ตัวนั้นรั่ว ปั๊มกระปุกพวงมาลัย แล้วก็ คัดนี่จะทำแบบ ใหม่หมดเลยนะ ก็คือไฟวินนู่นนี่นั่นเอาไปล้างเอาไปอะไรหมดเลย ก็น่าจะดีกว่าเดิมครับ ลูกหมากน่าจะยังดีอยู่ ขอแค่ทำงานสมบูรณ์พอครับ แหนบตัวนี้นี่ ว่าจะเปลี่ยนอยู่ครับมันสั้น เดี๋ยวเต้ามันจะแตก ดูสายไฟข้างหน้า เต็มไปหมดเลย ถ้าไล่เก็บได้โคตรดีครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้นะว่า แถวนี้ใครเขาทำเป็นพวกเรื่องระบบสายไฟ ไม่ค่อยมีช่างแบบ ตรงรุ่นเนาะ ส่วนมากก็มีแค่เดินไฟเดินอะไรอย่างนี้เลย ช่างที่เกี่ยวกับระบบไฟ รถพวกนี้นี่หายากครับแถวนี้ ข้อเสียของ <laughs> ฝาเปิดแบบนี้ตรงนี้จะถลอกนะครับ ตรงเนี้ยถลอกหมดเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เลือดไหล